ความรัก ดีความรักดีค่ะ ก็คือได้พลังงานมวลความรักเยอะ
อืม
แล้วก็ทำให้สดใส อย่างนี้ได้
ในปีนี้นอกจากบทบาทนักแสดงแล้วตัวของพิงกี้เองก็รับบทเป็นแม่ค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่ค้าออนไลน์ค่ะ แล้วก็เป็นขายปลาหมึกด้วยค่ะแล้วก็
อืม เออ
แป้ง
ทำหลายอย่างขายแป้งด้วยค่ะ
ก็บังคับให้พี่ขายแป้งให้ตลอดเวลา
<laughs>
ก็คือแบบมาดามฉันก็หันมาแล้วฉันก็ต้องหยิบตลับแป้งนางมาซับโอเคพอใจยังพอใจยัง
เข้าใจแล้ว
เออพอใจแล้ว
ในกองก็ใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในกองก็ใช้ด้วยค่ะ
เป็นไงคะอีกหนึ่งบทบาทใหม่ของพิงกี้ในบทบาทแม่ค้า
ใช่ สนุกดีค่ะ ตอนนี้กลายเป็นว่าเวลาตอนแรกไปตลาดแล้วก็เจอพี่อาร์ตวสุเขาก็ ให้เราเป็นเหมือนพ่อค้าหมูกับพ่อแม่ค้าปลาหมึกอ่ะ
อืม
แล้วก็ขายแล้วก็ มันก็จะเป็นเหมือนจุดที่ทุกคนไปถ่ายรูปกับเราได้แล้วก็ไปซื้อปลาหมึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นเราก็เป็นแม่ค้ากันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะมาดามเนาะ <laughs> จริงๆนักแสดงเป็นงานรอง
เขาบังคับให้พี่ขายของตลอด
ค่ะนักแสดงจะเป็นงานรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ขายดีจนมีลูกค้าเหมือนแบบอยากจะซื้อจากพิงกี้ตลอด
โอ้โฮอันนี้คืออาจจะเป็นภาพใหม่ล่ะค่ะ ก็คือปกตินักแสดงไม่ค่อยมาขายเต็มตัวค่ะ
อืม
อันนี้ถือว่าเรายืนแบบ 5-6 ชั่วโมงต่อวันน่ะ ก็คือขายจริงๆ ไม่ได้แบบว่า ก็คือขายจริงๆเลยค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่ามีแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาสร้างเขาเรียกว่าให้ตรงนั้นมันมีเป็นจุดที่มีคนมาเยอะๆอะค่ะ
ติดใจไหมคะพิงกี้ค่ะกับการไปแบบเป็นแม่ค้าไปยืนขายของเจอลูกค้าทุกวัน
ติดใจค่ะอาจจะเป็นอาชีพในฝันเลย
อืม
อาชีพในฝันแล้วก็เป็นอาชีพที่สนุกแล้วก็เป็นอาชีพที่ เรารู้สึกว่ามัน enjoy อะ
อืม
วันหนึ่ง
enjoy มาก
อันนี้คือมันจริงจังแค่ไหนกับการเป็นแม่ค้า
ขาย
จริงจังค่ะจริงจังไม่ได้เล่นเล่น
ปลาหมึก
อืม
จริงจังค่ะ
ก็คือไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์ TikTok ก็คือพิงกี้ก็คือหมักปลาหมึกเองเลย
จริงจังขายแป้งด้วยแล้วก็ขายปลาหมึกด้วยแล้วก็
อืม
ให้เห็นกันหน้าเตาไปเลยว่าเออใช้แป้งแล้วก็ทอดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าอาชีพแม่ค้าก็คือได้เงินเยอะกว่านักแสดงแล้วตอนนี้
ไม่จริงๆเราว่าการเป็น part แม่ค้ามันเป็น part ที่นักแสดงทุกคนเป็นหมดแล้วตอนนี้ถ้าสังเกตว่าในไลฟ์สดทุกคนก็นี่ก็ขาย
ค่ะ
นี่ก็ขาย
พิงกี้ถ้าคนจะไปติดตามร้านเราต้องได้ติดตามได้ที่ไหนบ้างยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็คือไปที่ตลาดปลาบางแสนได้ค่ะแล้วก็ มีสาขาที่เขาแบบเหมือนไปเปิดอีกอะค่ะก็ ล่าสุดมีที่จอร์จแฟร์ด้วยค่ะใช่ค่ะ
เราขายเป็นชายเหรอครับพิงกี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ขายด้วยค่ะ
เออ
จ๊อดแฟร์สาขาไหนครับ
สาขาแดนเนรมิตค่ะ
เอาเดี๋ยวฉันจะต้องไปซื้อแฟรนไชส์
ใช่ ไม่
ใช่ไหมฉันต้องไปซื้อแฟรนไชส์แล้วใช่ไหม
ให้ ใช่เธอให้ฟรี
เอาเธอโปรโมทหนังก่อน
อ๋อเอาโปรโมทหนังฝาก แม่ปลาหมึกเราขายปลาหมึกเราขายในโรง
วก
โป้หนังเหรอเออ
ปะ
อ่ะอย่างวันนี้
อ้าวแล้วร้านแล้วไปร้านไหนถึงจะได้เจอพิงกี้
เอาปลาหมึกมาเลี้ยงพี่เขาปะ อะไรนะ
ไปสาขาไหนถึงได้เจอพิงกี้
ไปสาขาตลาดปลาบางแสนนะคะ ถ้าเกิดเดือนพฤศจิพร้อมเจอพี่อาร์ตพศุตม์ด้วย เพราะว่าเขาไปขายหมู
อ่า
กรอบที่เขากางเต็นท์เลย
อ่า
ก็เจอกันแบบเนี่ยค่ะที่พฤศจิกายน
เออไม่งั้นถามรายได้พิงกี้ด้วยความที่เป็นพิงกี้ไปปิ้งเองรายได้มันดีมั้ย
โอ้
ต่อวันขายได้เท่าไหร่
อ่ะจริงๆให้พนักงานอยู่ได้ละค่ะพนักงานเขาก็อยู่กันได้แล้วก็จริงๆทอดปลาหมึกจริงๆมันเหมือนมัน ตัวหนึ่งเออเดี๋ยวก่อนนะต่อวันมันน่าจะประมาณ100กว่าตัว มี100กว่าตัวมากสุดก็100-200อะค่ะคือ
ก็เป็นหลักแสน
มันมากสุดได้แค่นั้นเพราะว่าเตาเรามี2เตา แล้วเราก็พื้นที่เราน้อยเราก็ไม่สามารถ เตายาวได้อะค่ะก็เลยได้แค่มากสุด4ตัวต่อรอบก็เลยขายไม่ได้แบบโอ้ได้เยอะขนาดนั้นก็ปกติค่ะ
จริงๆ จริงๆมันขยายได้อีกไหมอะพิงกี้แบบว่าเหมือนแบบ
มัน เนื้อที่เราน้อยตรงนั้นนะคะมันเป็นเหมือนแบบ ให้คนมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้มากแต่ว่าเราเน้นการได้เจอคนแล้วก็ได้มาถ่ายรูปกันแล้วก็เหมือนปลาหมึกตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอกระแสมันดีแบบอยากจะใจอ่อนให้ลูกค้าแบบว่าขยายร้านให้มันมากกว่าเดิมไหมครับเออ
เปิดแฟรนไชส์เพิ่มมากขึ้น
หนูว่าไอ้ตรงเนี้ยเอาให้แบบเหมือนให้ มันดีที่สุดแล้วก็จริงๆทุกวันนี้ก็มีหลายๆท่าน ขับรถมาจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาซื้อปลาหมึกอะค่ะ ก็แค่ได้เจอเราก็ดีใจแล้วเหมือนเขาก็มาเหมือนให้กำลังใจแล้วก็ให้ซื้อปลาหมึกกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
เรียกว่า งานก็ปังรักก็รุ่งใช่ไหมคะพิงกี้
ใช่
อ่ะพี่ถาม
เอ้ย
พี่อนุญาตถามเลย
เออ
ให้มาดามตอบได้ไหม
เออมาดามตอบก็ได้
อ่ะมาดามตอบถ้ามาดามตอบได้ช่วยได้พี่ไม่ติด
เออ
พี่ถามกับเรื่องพี่ตุ้ยเลยสรุปแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
เขาระบุชื่อเลยอ่ะ
เออ
อันนี้เขา
ตอนนี้ความรักเป็นไงบ้างสำหรับตัวพิงกี้เองมอง
อ่ะความรัก
ความรักความรัก
ความรักยังไงบ้าง
ดีความรักดีค่ะก็คือได้พลังงานมวลความรักเยอะ แล้วก็ทำให้สดใส อย่างนี้ได้ก็คือมวล
โอ้
โอ้โหมาดามมาดามตกใจเลย
มาดาม ยิ่งกว่าเราอีก
เพราะ เขาไม่เคยพูดนะ
ไม่มวลความรักไง
อ่า
มวล
จากทุกคน
ใช่
นะ
มวลความรักจากมาดาม
อ่า
ตอนนี้ก็ถือว่าพิงกี้เปิดใจมากขึ้นใช่ไหม
อุ้ย <laughs> ไป หนูก็พูดต่อไม่ได้เลยเนี่ยทุกคน
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพิงกี้เนี่ยอาจจะไปดูหนังกับ FC ใช่ไหมอาจจะไปที่ชลบุรีบ้างหรืออาจจะแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปที่ภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวรอประกาศวันนะคะแล้วก็รอทีเผลอนิดนึง
อ่า
อืม
แล้วก็แอบถามเรื่องความรัก
อ่า
เผื่อจะหลุดปากแบบเมื่อกี้ค่ะ
แล้วมวลความรักไปด้วยไหมครับมวลความรักที่เรา
รอ
คุณความรักไปด้วยเปล่า
ว่า
รอตอบไปที่ชลบุรี
มวลความรักไม่รู้แต่มวลสารในกุมารวันนี้แสดงอิทธิฤทธิ์แน่ๆทุกโรงภาพยนตร์
อ่ะพิงกี้นะณตอนนี้หัวใจชุ่มฉ่ำเนาะ
ชุ่ม
ชุ่มฉ่ำเหมือนผิว
ชุ่มฉ่ำหรือชุ่ม
เดี๋ยว
หน้าที่ทาแป้งที่เขาขายอยู่
อันนี้คือเป็น ล่ามแปลค่ะ ตอบให้หน่อย
เขาบอกว่าให้คิดเอาเองค่ะ
เออ
เออ
อ่ะไม่งั้นถามมาดามฟันนี่คิดเหมือนที่ทุกคนคิดไหมครับ ที่ใน TikTok ลงเรา
อืม
เออ
พยักหน้าพอ
โอเค
พยักหน้าพอใช่ไหมครับ
ไป ไป
อืมอืม
เออ
อ่ะ
อย่าเลิกลักเลิกลัก
ไปละ
เออ
เหงื่อแตกต้องซับแป้งแล้วนะ
นะคะ
เออ
ไปนะไปนะ
โอ้โห
อ่ะไม่งั้นสุดท้ายอยากพิงกี้ขอบคุณหลายคนค่อนข้างยินดีกับสิ่ง
นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา ว่าเรารู้สึกว่า
ขอบคุณทุกคนเนาะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณค่ะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสำหรับพลังงานดีแล้วก็ขอบคุณสำหรับการซื้อปลาหมึกด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากทุกวันนี้ไลฟ์สดอยู่ก็ไปเจอมวลสารความรักได้ในนั้นนะคะไลฟ์ตั้งแต่เช้าแล้วก็กลางคืนค่ะเจอได้ทุกรอบเลยค่ะ
หนัง
โอเคค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องกุมารด้วยนะคะเข้าโรงแล้ววันที่21นี้ค่ะ
อ่ะแต่เขาช่วยย่างด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เขาช่วยยากด้วยใช่ไหม
เขาช่วยย่างไหม พี่อยากรู้เขาช่วยย่างไหม
กุมารน่ะเหรอ กุมารเขาตามพิงกี้อยู่แล้วค่ะ เขาตามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยกุมารไปคุ้มครอง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ